อ้าวห้า
สี่
ก่อนว่าจะคนไหน
นี่คนนี้คนนี้คนนี้
ห้า
สี่ห้าสี่สามสองแจวมันจะจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมันจะจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือไปซื้อเก้าอี้แจวเรือไปซื้อเก้าอี้ขอเชิญน้องจี้ลุกขึ้นมาแจวอ้าวแจวมันจะจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
ไป
แจวมันจะจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว อ้าว ขอเชิญน้องสวัสดีค่ะ
ขอเชิญน้องจีจี้แนะนำตัวพร้อมแคเฟ่ค่ะ
แนะนำตัวพร้อมกันไป
สวัสดีค่ะ ชื่อว่าจีจี้นะคะ อ่าเดี๋ยวอายุ สิบสี่ ปีค่ะ ก็ถ้าจีจี้ยื่นมือไปให้พี่ๆทุกคน แล้วก็เพื่อนทุกคนก็ขอพูดว่าจีจี้นะคะ
ได้จ้ะ
แบตหมดให้เดินไปหาปลาแต่ได้ขาดความรักให้เดินมาหา
จี
จีจี้ ให้เดินมาหาใครนะ
จีจี
สวัสดีค่ะจีจี้ บี เอ็น เค โฟร์ ค่ะ
อ่า น้องจีจีนะคะ
มาก
ขอสัมภาษณ์น้องจีจี้นิดนึงครับผม
แบบลึกซึ้ง
แบบเฮ้ยลึกซึ้งขนาดไหนอะ เอารู้รู้ขนน้องก้องเท่าไหร่คะ
ลูกขุมขน
ฉันผมเป็นว่ากี่เส้นคะเนี่ย
อ่า
น้องตอบไม่ได้ทำยังไงดี เราเนี่ยรับรู้มาว่าน้องจีจี้เนี่ยเป็นคนบ้าๆบอๆ
เฮ้ย
ด้วยความที่แบบมีคนชื่อเหมือนกันแล้วด้วยความ
ยังไงคะ
รุ่นพี่แบบบ้าๆบอๆน้องก็เลยเดินตามเดินตามไง
อ่า
ซึ่งไม่ถูกไม่ควรเลยอ่ะแล้วนี่ใครชื่ออะไรเราอะ
จีจี้
เอ้าน้องชื่ออะไรอะ
จีจี้
เอายังไงดีไม่ยังไงดีปกติเพื่อนในห้องชื่อเมย์เลยก็มีเมย์สวยเมย์นี่นะ
อา
ต้องแบบมีเม่ย์หนึ่งเมย์สองนะเอายังไงจีจี้ยังไงต้องเรียกกันให้ถูกนะ
ไว้ก่อนเป็นปัญหาโลกแตกตอนนี้
จริงเหรอ
ข้ามไปก่อนให้แบบถามน้องก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บประเด็นนี้นะคะพี่ไข่ไปทำเลย
อ่าครับผม
ได้ข่าวว่าน้องชอบทำอาหารด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่กินได้ไหมคะ
ได้ต้องได้
ได้
เอ้ยน้องทำอร่อย
ค่ะแต่ ไปถึงเราไม่เคยถึงเราเลยไปถึงปุ๊บอ้าวสัตว์
อร่อยมากไง
ฉันยังไม่ได้กินเลยไงตอนนั้นอ๋ออร่อยมาก
ใช่อร่อยแล้วเห็นมาทำรอบสองด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ชอบชอบทำอะไรคะแบบอาหาร
ชอบทำอะไร คือตอนแรกหนู
อ่ะ
หนูมีแค่นมกับชีสหนูก็เลยทำคาโบนาร่ากินอะไรอย่าง
อ
โอ้ยเห็น่
เงี้ย
า
วันก่อนอยู่ที่หอทำใช่ไหม
ใช่ใช่ ค่ะ
อืม
คนคุณไข่ต้องยังไงต้อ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 งรับเลยไหม
ใช่เราต้องมี
เอ็กเอ็ก
มาเกสกับ
อ่ะได้ค่ะ
คุณไข่แล้วนะคะ
แล้วแล้วทำไมตรงนี้อยู่ตั้งนานไม่เชิญเออ
น้ำใสเคยแล้วจีจี้เคยยัง
หนูเคยไปทำอะไรหนูเคยไปหนูเคยไปไอเนี้ยปอกไส้กรอกออกมาแค่นั้นแล้วก็ส่งให้คุณไข่โอ้หน้าที่ไม่แค่นั้นน่ะยังไม่ได้โชว์
ยัง
skill ไม่บ้านไม่เรือนเลยแล้วงี้แบบว่าสมมติว่าแบบอะไรในอนาคตแบบว่าแฟนหนูอย่างเงี้ยเขาดูอยู่ทำไงอะแบบทำอะไรไม่ได้เลยไง
อ่ะเดี๋ยวมาพร้อมกันเลยทั้งหมดเนี่ย
ไม่พี่ไม่ต้องน้อยใจในส่วนของหนูกับพี่ไข่อยู่เดอะสกาด้วยกันด้วยไม่ไม่มีนะ
ทำไม ใช่
ไม่
ไม่ได้รับเชิญเหมือนกันเพราะว่ากลัวครัวไฟไหม้อะคะ
ไม่ไม่แปลกใจไม่แปลกใจเท่าไหร่
เรารู้จักกันแล้วรู้จักน้องดีกว่า
อ่ะรู้จักน้องกันดีกว่าครับผมอ่ะอ่ะนี่นี่ไม่เขียนว่า มีคนเสนอว่า ให้จี้เจกับจี้เจ
จีเจ สรุปไม่มีใครได้ชื่อตัวเองเลยสักคน ยุติธรรมมาก
จี้เจนี่เหมือนแบบกินเจอ่ะแบบเป็นมังสวิรัตินะพี่
ใครจี้เจใครจี้เจ
จี้เจ
ใครใคร
แล้วทำไมคนหนึ่งไม่จีจี้ไปเลยอ่ะก็คือไม่ต้องมีใครชื่อ อ๋อไม่ค่ะ
อ๋อ
spoil ชื่อตัวเอง
หรือว่าเราควรจะมีชื่อจริงไหมแบบว่าน้องจีจี้
ไม่แล้วชื่อคุณต้นด้วยนัทเหมือนกัน ตอนแรกดีกว่าเหรอจี้นัท
อ๋อ
ไม่ได้
อ่าณัฐกุลและนัท
หรือว่าเอางี้นะคุณแฟนคลับ
นัทจินดา
นามสกุลแล้วล่ะ
หรือว่าทุกคนเอาง่ายๆไหมเป็นจีจี้กับไอจี้
เฮ้ย
ง่ายสบายสบายไม่ต้องคิดมากไม่ได้เหรอ
ไม่ได้นะ ไม่ได
หรือเป็นน้องจี้กับ
้
จีจี้
ไอจี้
พี่พี่
อ๋อพี่จี้กับน้องจี้
เฮ้ยก็น่ารักดีนะ
เออพี่จี้น้องจี้
ก็
โอ้
โอ้ย
ย ไม่ได้ไม่ได้เขา เขาเป็นประเด็นเรื่องนี้อยู่มันเป็นประเด็นมันเป็นมันเป็นประเด็นช่วงหนึ่งอยู่เอาเป็น จี้พี่จี้น้องจี้ก็ได้นะพี่ว่าน่ารักดีครอบครัวจี้แบบ
ได
จี้
เออพี่จี้น้องจี้ดีกว่าน่ารักดี
ได้ อืมโอเค
พี่จี้น้องจี้อ่ะละครับผมนี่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 คำถามมาเลยนะเป็นน้องของบาสจริงหรือเปล่าเป็นคือหนูเป็นลูกคนแรกเหรอลูกหรืออะไร
เอาเป็นพี่น้องนะคะ อ่าพี่บาส
ก็เป็นคนที่สองค่ะ
อ๋อเป็นคนที่สองอยู่ในตระกูลบาสก็คือเป็นลูกบอล เป็นบอลเตะเข้าโกไหมยังไงดีไม่เข้าโกด้วยอ้าว
ใช่ค่ะเตะไปจีจี้เกิดเลยอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นน้องของพี่บาสจริงหรือเปล่า
เป็นพี่น้องน้องสาวพี่บาสจริงๆค่ะ
แบบคานทานตามกันมาเลย อ๋อเหรอโอ้
ไม่ต้องตามก็ได้เดี๋ยวจะอายุเท่ากัน ก็เว้นสักปีสองปีจะได้อายุไม่เท่ากันนะคะ
โอเคโอเคคือเป็นน้องจริงๆนะคะผมเคลียร์แล้วนะคะทุกคนก็คือเป็นน้องจริงๆเป็นน้องแท้ๆแต่เรื่องเดียวกันสามารถไปตรวจได้เลย ดี เอ็น เอ อ่ะโอเคค่ะอ่ะมาที่คนต่อไปเลยไหมยังไงดี
ได้
หรือเราอยากจะพูดคุยอะไรกับน้องอีกสักหนึ่งแบบไหมคะ
นี่ไงก็ให้แบบน้องน้อง
น้องอะไร
น้องจี้พูดถึงแบบเออนิสัยของตัวเองที่แบบว่า บอกว่าเป็นคนบ้าๆบอๆคือแบบเราชอบแบบทำอะไรงานอดิเรกอะไรอย่างงี้เหมือนทำไมถึงแบบ
ก็คือหนูแบบเป็นคนที่ขี้เล่นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
ก็เลย เวลาอยู่กับทุกคนรุ่นสามเนี้ยก็จะ ชอบแกล้งเขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่า ทุกคนก็จะ จิ้มเป็นอะไรอะไรเงี้ยก็คือคนชอบ ชอบ
เป็นคนซนๆอย่างงี
entertain ค่ะใช่ซนๆอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
้ อ่า เป็นคน energy เยอะอะไรอย่างงี้อืม
เนจี้เยอะ พอๆกันเลยนะเราสองคนยังไง
พี่น้องกันไง
อ๋อพี่จี้น้องจี้
พี่จี้น้องจี้ไง
เฮ้ยโอเคได้เลยครับผม
โอเค
อ่ะ
มา
มาที่คนต่อไปเลยดีกว่านะครับผม
คนต่อไป ทำ
กรอง
ขบวนการ